สวัสดีครับพี่น้อง มัน เมนูครับ กุ้งกุ้ง พี่น้อง มาเด็ดแจ่วกุ้งนะครับแจ่วกุ้ง แต่ว่ามันไอดิ มันอยู่ที่ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ครับการกล้วยไปตำให้หนวดมันติดกับนี่เป็นว่า ภูมิปัญญาชาวบ้าน มันจังสิบ่ไอ ไปพี่น้อง เรียบร้อยเห็นไหมเนาะ หนวดกุ้งเต็มมัน การกล้วยแล้วครับนี่ เฮาก็สิบ่ไอนี่ถึงไอไอน้อยลง บ่ต้องปรุงแนวอื่นปรุงแต่ปลาแดกเพราะว่า มีแต่ปลาแดก แจ่วกุ้งกินกับผักกระแยง สุดยอดครับ เข้ากันพี่น้องเข้ากันเข้ากันพี่น้อง